ไม่ต้องเรียกว่าพ่อก่อน ทบทวนเช่นก็นั่งทบทวนว่าไปเจออะไรมาบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้าง กับชีวิต น้องโสดปะครับใช่ครับ โสดครับ เคยไปเที่ยวศรีราชาไหมเหมือนจะเคยไปนะศรีราชา ศรีราชาคือที่ไหนอะจังหวัดอะไรอะ จังหวัดศรีราชาเหรอไม่ใช่ เหมือนจะเคยไปคุ้นๆ พ่อที่ไม่ได้แปลว่าพ่ออ๋อ เออนั่นดิ ราตรีสวัสดิ์คำทักทายจากเม็กซิโก Hello Mexico Hello for Philippines Hello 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 เล็บ กับเสื้อช่างคอนทราสต์มากเข้ากันดีออก คิดแล้วเป็นไงบ้างก็ได้รู้ไงว่าที่ผ่านมาเราไปเจออะไรมาบ้างเราควรและครั้งต่อไปเราควรที่จะ รับมือยังไง เคยไปแต่อยู่ไหนนะชลบุรีไงอ๋อเคยไปสิ เคยไป ศรีราชาเคยไป มันคือชลบุรี You so funny. What is what time it is? It is eight P M พี่อาร์ do you like B T S? อืม A little bit. ทานข้าวเย็นหรือยังคะ เขาเพิ่งเข้ามาเขาเพิ่งเข้ามา กินแล้วครับ Good night baby. Good night too. For Art has a boyfriend? No, I don't have. เช่นรับมือกับความน่ารักของตัวเอง ชินแล้วอ่ะ <laughs> จะมีคนตีเราไหมวะ I love you เขาเพิ่งเข้ามาไงเราก็พูดถูกไงเขาเพิ่งเข้ามาเราไม่ได้ว่าอะไรเลย It's nine P M in Philippines. Oh เล่นใหญ่มากน้อง ก็มันคือความคิดถึง ฉันเองก็คง คิดถึง Sleep early, okay? Yeah. 我爱你我爱你 He's singing singer, yes. อยากเห็นน้องลิปซิงเสียงโตกี้ใน TikTok อะ ได้ดี เราก็ชินละ จ้ะหน้าเมื่อกี้คือพร้อมบวกมาก <laughs> เราชินแล้วเมย์เราน่ารักใช่ไหมควรชินกันได้แล้ว Oh my How early is your early อืม I don't know. <laughs> คากะคืออะไรอ่ะ Happy and nice dream พี่อาร์ส You too. น่ารักจังเลยนะ เก่งจริงๆเลยนะ ตัวแค่นี้ มันน่ารักจังเลยนะไม่ไม่ร้องอย่างไม่รู้ <laughs> เล็กเป็นพี่กีนูเท่านั้นเชียร์ Hi from Shibu เอ่อ Where is Shibu Cebu Cebu right? Do you know Eli? Yes, I know. ที่รัก ซีเลฟคือเด่นมาก เรายังไม่ได้ถ่ายรูปแบบสีเล็บแบบจี๊ดจ๊าดเลยอะ Philippines cute. Hello everybody. ร้องเพลงร้องเพลงอะไรดี Hello today my birthday you can greet me. Greet me Happy birthday to you นะ <laughs> น้องร้องเพลงก่อนในใจหรือยัง ทำท่าน่ารักน่ารักให้ดูหน่อยน้องน้ำหนักเท่าไหร่แล้ว ยังไม่ได้ชั่งเลยครับ ล่าสุดคือยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักตัวเองเลย แต่ก็อยากชั่งมากเลยนะ เพราะว่าที่ที่เนี่ยที่บ้านเราอ่ะไม่มีตาชั่ง พ่อไม่เคยจะไปซื้อตาชั่งไว้เลย หรือว่าซื้อไว้ก็พัง พังแล้วก็หาย หายไปหมดเลย จริง เต้นให้ดูหน่อย เต้นตอนเนี้ยนะ เพิ่งกินข้าวไปอะนะ อ้วกดิ เต้นตอนนี้ก็อ้วกดิ ตุรกี Say my name Shin Morina right? Hello from Indonesia. Please say my name and greet me please. Oh my god, what is your name? What is your name? <laughs> ฮาราดาจาจาดาบา eighteen right <laughs> ชื่ออะไรวะ ไปซื้อเองสิ ต้องซื้อเองเลยเหรอ น้องจ๋าเห็นพี่ไหมเห็นครับผม เห็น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  ย่อยไงย่อย เอาอะไรมาย่อยก่อน กินไปถึงสิบห้านาทีออกมาเต้นแล้ว พ่อกับพี่ไอ้ไปไหนคะไม่เห็นเลย โฟกัสแต่เล็บมาตอนนี้ ร้องอย่างเดียวงั้น เอาเพลงอะไรอะ Say my name to พีลิป เธออ่านถูกใช่ไหม ถูก Russia Hi everything เหมือนหลงประเทศอ่ะคนต่างชาติเยอะมาก เออจริงคือเยอะมากๆมากๆแบบมากๆเลยอ่ะ คือเราไม่ค่อยเห็นเม้นคนไทยเท่าไหร่อ่ะมันเขี้ยวจริงๆเลย เก่งจริงๆเลยนะ ตัวแค่นี้ เดี๋ยวนี้ไม่กิน ฮะ คิดแต่ไม่ถึง คิด คิดแต่ไม่ถึงเธอ คิด แต่ไม่ถึง เดี๋ยวนี้ไม่กินดึกแล้วใช่ไหม ใครบอก เดี๋ยวอีกสี่ชั่วโมงก็ออกมากินใหม่ <laughs> จริง เดี๋ยวเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ออกมากินใหม่ ใครเขาห้ามว่าดึกแล้วห้ามกิน ไม่มีหรอก บ้าบอ คนเราต้องเดินด้วยท้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง I miss you miss you too สัมภาครูพี่อาร์ตสยามคายัก จิมมิน บี ที เอส พูดภาษาเหนือหน่อยสิเธอ เหนือ แว่นสวย ขอบคุณครับ น้องจะมีผลงานอะไรบ้าง คือตอนนี้ที่แน่ๆ เรามีซีรีส์ซิทคอมครับผม เรื่อง สามสิบห้า ดาราโชว์ก็ฝากติดตามด้วย ตอนนี้คือยังไม่แน่นอนว่ามันจะ on air วันไหน on air เดือนไหนนะครับ แต่ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นซีรีส์ซิทคอม ซีรีส์ตลกนะ เล่นกับพวกนักคอม พวกพี่ชินอะไรอย่างงี้นะครับ ฝากด้วยนะจ๊ะ พวกนักคอม พวก พี่บอล พวกพี่โรเบิร์ตสายควันอะไรอย่างเงี้ย ฝากด้วยนะจ๊ะ อากวนอีก น้องอยากกินอะไรมากที่สุด ตอนนี้อะครับ ตอนนี้อยากกินตะลิงปิง <laughs> เมื่อวานมีคนเอาตะลิงปิงมาลงในแชท กลุ่มอะ เปรี้ยวปากเลยตอนเนี้ยแสบปวดตรงนี้เลยอะ ไปตัดร้านนาไก่หรือเปล่าใช่ครับแว่นตัดร้านนาไก่ เรามีญาติเราต้อง รำคาญเล็บอะก็สวยๆปะ ก็เก๋ๆปะ เก๋ๆปะแกดู ไม่ได้อวดเล็บเลยจริงๆ ไม่ได้อวด ไม่ได้อวดเล็บ เห็นไหม ไม่เห็นแล้วสิ I'm so cute. Thank you very much. เล็บ ยอมสีเล็บ ทำไมอ่ะ แรงไม่ไหวไม่ไหวขนาดนั้นเลย เลยเลย เก่งมากเว้ย ยอมสีเล็บชะนีตาย เนี่ยบางทีแบบว่าเราทำเล็บอย่างนี้นะเพื่อนอ่ะจะไม่ค่อยเข้าใจเว้ย แต่ตัดไปมองที่กรุงเทพ คือทากันแบบ ลบเถอะอย่างนี้แล้วอะ เพื่อนไม่เข้าใจแฟชั่นเลยอะ ปวดหัวมากจริง อ่าภาษาไทยไม่มีแล้วจ้าตอนนี้ภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลยจ้า พี่ออน้อง can you shoot one อืมน้อง Love your lip. I love you very very much. Nail art is still on fire. This this is fire. น่ารักที่สุดแฟชั่น เออแฟชั่นเนี่ยไม่รู้จักอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไทยดีมาก Please say ฉันไม่รู้จะพิมพ์อะไรอ่ะ ตัดแว่นไหม สั้นขึ้นไหมครับ ตัดแว่นไหมหมายถึงว่าให้ตัดแว่นเพิ่มไหมหรือว่าตัดแว่นใหม่สั้นขึ้นใช่ไหมอะไรไม่เข้าใจอ่านไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจคำถาม น้องอาดูซีรีส์บ้างไหมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่เลยครับจริง ทำหน้าตา ตามแมว ที่เสื้อหน่อย เนี่ย You so cute แว่นสายตาป้าอันเนี้ยหรือแฟชั่นอย่างเดียวสายตาจ้า ดูจ้า เห็นไหมจ้า เห็นตาเรานิดเดียวไหมจ้า เฮ้ยทำไมมันสกปรกงี้ คิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง เหมือนอยู่นะว่าไม่ได้ Your face it look like this สั้นเท่าไหร่ เธอฉันเห็นบนเสื้อเป็นหมาหมาอะไรก่อน แมว อืมแป๊บนึงนะทุกคน ลูกครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเสื้อสวยครับเสื้อสวย สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เซียดิฟ เสียงเพราะจะตายร้องบ่อยๆหน่อย ไม่เอาอะเขิน อันจริงเราเป็นคนที่ไม่ไม่มั่นใจที่สุด ในสามอย่างนะ ที่คิดว่าตัวเองไม่มั่นใจที่สุดก็คือการร้องร้องเพลง หมั่นไส้เล็บมือมาก น่ารักจะตายหมั่นไส้เล็บมือเราทำไมไม่เข้าใจ เฮ้ย เล็บมือเราออกจะแบบเบ๊วๆเบ๊วๆป่ะ I love you so much Art Pakpoom Are you makeup? No, I don't. ป้าเปลี่ยนอะไรผ้าม่านเหรอ ไม่รู้อะ จำไม่ได้ ทำไมไม่มั่นใจอะน้องเสียงเพราะนะ ไม่มั่นใจอะรู้สึกว่ามันพลาดบ่อยมาก กับหลายๆอย่างที่เราเคยทำมาอะไรเงี้ย มันผิดพลาดบ่อยอะเราก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจ รัก รักก็คือรัก เวลาร้องเวลาเต้นมีเสน่ห์มาก เล็บน่ารักเสื้อน่ารักคนยิ่งกว่ายิ่งน่ารักไอ้เต้ารักแลนดิ้ง เฮ้ย น้องเคยเรียนร้องเพลงป่ะเนื้อเสียงน้องดีมากนะเคยเรียนครับผม แล้วเรื่องไหนมั่นใจที่สุด ถ้าให้เทียบกันจริงๆกับสามอย่างอะที่ที่เลือกเลยนะคือแบบแสดงแล้วแสดงเต้นแล้วก็ร้องเพลง ที่รู้สึกมั่นใจที่สุด ลองบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้ อยากกลับบ้านบ้างจังกลับมาสิกลับมา วานเกยตื้นวานเกยตื่นเหรอ วานเกยตื่น ตื่นไปไหนก่อนใครเห็นด้วยว่าเสียงน้องดีกดเลิฟ วันนี้น่ารักจัง จริงเปล่า คีโมเวอร์ให้อยากแชทละ ไม่มีเหตุผลใด พี่ไออยู่พิษณุโลกเปล่าคะใช่ครับตอนนี้อยู่พิษณุโลกครับ ทุกคนจะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเหลืออีกเก้านาทีครับผมมีงานอะไรบ้างตอนนี้ ตอนนี้แหละครับ ตอนนี้คือมีงานโควิดครับ ทุกคนน่าจะติดโควิดกันหมดเลย ต่อไหม ชั่วโมงแล้วนะทุกคน Speak Chinese 大ชั่ว大ชั่วปู่ย่าหลาย ผู้หรือหูตรงมี ไม่พาพี่ไอซ์มาออกด้วยล่ะ คือพี่ไอซ์ไม่อยู่ด้วยเอามาออกไง Sing it again มาคุยกันต่อได้ไหม รอเดือนหน้านะเดือนหน้าเราไลฟ์บ่อยมาก จริงฝากติดตามด้วย คิดถึงจริงๆเลย โอ้โหเสียงสูงขี้โมแล้วเนี่ย Speak Turkey Speak Mabuhay Mabuhay Say ฮะ Say มา Speak ว่ะ Say Mabuhay Mabuhay น้องว่างยังคิดถึงเพิ่งเข้ามาต่อนะ ต่อเลยเหรอ เฮ้ย ให้เราพักผ่อนเถอะ เราแค่จะมากินข้าวยั่วๆเฉยๆเพื่อน เพื่อนเราว่าเธอเสียงน่ารักน่ารักอะครับ จริงๆเหรอครับ ขอบคุณนะครับ ป้าจ๋าทำงานทุกวันไม่ได้หยุดเลยขอกำลังใจหน่อย หนูตาคิดถึงอยากเจอแล้วเร็วๆนี้อ่านเมนได้น่ารักมาก จริงเปล่า ง่วงไหมหาวขนาดนี้ไม่ง่วงจ้า สวัสดี มาแป๊บเดียวเองชั่วโมงนึงแล้วนะแป๊บเดียวอะไรไม่แป๊บแล้วชั่วโมงนึงแล้ว อย่าซนฮะ อย่าซนมานะเดี๋ยวปลาขังเดี๋ยวปลาขังอีกน้องพูดว่าได้ครับให้ฟังหน่อยได้ครับ ทำไม <laughs> ทำไมอ่ะ ได้ครับ เพิ่งมา ติดตามพี่อาร์ตตั้งแต่สมัย ทู บี ห้า ห้าปีที่แล้วอ่ะว้าว very good <laughs> แว่นสวย ขอบคุณครับ อย่าฟ้าวไปเลยจ้า อยากหยุดบ้างจังเวลามันผ่านไปเร็ว อืม เอาอะไรเร็วทุกคนนั่งฟังเราอย่างเดียวเราพูดเราพูดตั้งแต่หนึ่งนาทีที่แล้วไอ้ห้าสิบสี่นาทีที่แล้วอ่ะ เราพูดไม่หยุดเลยอะทุกคนไม่สงสารเราเลยใช่ไหมที่เราพูดมากอะฮะเราเจ็บคอมากเลยนะ เฮ้ กินน้ำก่อน มาแล้วมาแล้ว แพ้ผู้ชายพูดครับ แล้วถ้าผู้ชายพูดขาจะแพ้ไหม ฝันฝันดีค่ะทุกคน อย่าทำตัวน่ารักมากนะคะ วางไว้ อยากดูซีรีส์ แพ้ใหญ่เลย ไม่แล้วชอบฟังเสียงน้อง ไม่ก็คิดถึงปะอ่านทุกคอมเมนต์เลยอะรักๆ Look at this baby pay us your guitar Save us life please I have to live อยากร่วมแก๊งครับกินก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊สาวครับ ฮะ แล้วร้านเจ๊สาวอยู่ไหนก่อน ร้านเจ๊สาวอยู่ไหนก่อนจะได้ไปร่วมแก๊งถูก เออ แพ้คนน่ารักอ่ะ ดี อะไรเนี่ย งงเวอร์ น่ารัก สวัสดี สวัสดีครับ How are you? I'm good. ขำไม่ไหว เดี๋ยวจะ เสียงประตูน่ากลัว จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราจะได้เล่นด้วยนะ ยังไม่รู้ลิสต์เราตอบซะแล้ว เราจะตัดแล้วน้องจะ bye bye กันก่อน อีกสามนาทีทุกคน ก็ bye bye นะครับผม หนึ่งชั่วโมงแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ bye bye ครับ บาย